ข่าวอยู่
อ๋อเอาประเดิมตัวพี่เรา
ห้าร้อยบาทจากครูพี่ไฟประเดิมแล้วค่ะ
เอาครูพี่ไฟสิบตะกร้าค่ะพระควาน เอาเริ่มเลยดารา
อ่ะเดี๋ยวค่อยฟาดนะคะขอแถลงข่าวก่อนแล้วกันเนาะหญิง
เออโอเคเอาเลยดาราอ่ะ
เดี๋ยวค่อยฟาดนะไปไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวเอาสิเอาสิตะกร้าให้ครูพี่ไปก่อนเลยนะคะก่อนแถลง
โอ้ดัง โอเคเริ่มเลยเริ่มแถลงข่าวเลยช่องหนึ่งรอแล้วสวัสดีสองร้อยท่านค่ะสับมาก
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอสิบตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวแถลงนะ
อ่ะยังไงพูดมาเลย โอเคค่ะขอบคุณคุณครูพี่ไปนะคะว่าที่ด็อกเตอร์นะคะครูพี่ไปค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีน้องศิวัตรด้วยนะน้องโจมาริโจสับบางแม่เอายังไงมันเกิดอะไรขึ้นยังไงครัว
ยิงก็คือเราอะเงียบไปแล้วหลายแมตช์แล้วใช่ไหมเราพยายามจะไม่พูดอะไรก็หลายครั้งเราพยายามจะให้เรื่องนี้มันเงียบที่สุดเพราะเราไม่อยากจะให้แสงไม่อยากจะให้ซีนกับใครเราไม่อยากจะพูดถึงใครแล้วเราอยากให้มันจบกันด้วยดีเพราะว่าเราเองก็ได้ทำคลิปขอโทษเขาไปแล้วหญิงเห็นอยู่เนาะคลิปหนึ่ง
เอ อ ใช่เราเราเราเห็นอยู่หญิงเออ เลนลินดาเมยาซาลอนบอกว่าสกปรก
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ลินดาตัวจริงไหมคะถ้าตัวจริงจะด่ากลับค่ะทุกคนเข้าไปเช็คให้หน่อยค่ะ
เออเอ่อแอดมินเอ่อทุกคนนะคะมีส่วนร่วมกับการไลฟ์ของเรานะคะช่วยไปเช็คลินดาเมยาซาลอนหน่อยค่ะว่าเป็นของจริงหรือเปล่าค่ะ
ใช่
ดี
คุณปีโป้สองตะกร้าโอนแล้วค่ะ
คุณปีโป้สองตะกร้าค่ะ
กูได้แถลงไหมเนี่ยกูไม่ได้
ก็
แถลงนะอาขอทีละคนนะคะคุณนวพลหนึ่งตะกร้าคุณปีโป้สองตะกร้าเป็นสามตะกร้าค่ะ
สามตะกร้าค่ะ อ่านเมนูหน่อยแม่สวัสดีคุณกนกวันค่ะ
อ่าเราก็เงียบไปแล้วใช่ไหมชาลิดา
สวัสดีคุณเปเป้ริก้าอ่ะวันเกิดย้อนหลังให้น้องเปเป้หน่อยดารา
อา Happy birthday อีเปเพริกานะคะกูขอเล่าก่อนได้ปะอะไรจะไม่ได้เล่าสักทีอีดอกทองก็คือกูก็เงียบไปแล้วกูให้เหตุผลไปแล้วว่าเหตุผลที่กูไม่สามารถ
<laughs> อย่าพลาดพิงครูพี่ไปกล่าว
เออกูให้เหตุผลไปแล้วว่าเหตุผลที่กูไม่สามารถไปทำได้เพราะกูไม่สามารถเลิกแอลกอฮอล์ได้หญิงก็รู้นะว่าเราเป็นคนที่ดื่มตลอดแล้วก็เราดื่มหนักด้วยเขากลับคิดว่าเราจะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีซึ่งเราบอกกี่ครั้งแล้วว่าเกาหลีเป็นหน้าที่ของกามทำเฉพาะกามเพราะเราปากเบี้ยวเราอยากหายจากอาการปากเบี้ยวขากรรไกรเบี้ยว
เออตรงใช่ค่ะ ตรงนั้น ค่ะ ค่ะ เราคือเรื่องราวดีๆจากครูพี่ไปค่ะโอนแล้วค่ะคุณนวพลหนึ่งตะกร้าค่ะ
โอ้ย คุณพี่ไปไปแล้วคุณนวพลไปแล้วนะคะคุณอีกสองตะกร้าไปแล้วนะคะ
ตัวจริงค่ะ
นะคะและอยู่ดีๆนี้เมื่อวานนี้ก็ tag team กันอีลินดาก็เข้ามาอวยยศอะไรกันใหญ่สารพัดสารเพมาด่าดิฉันเนาะดิฉันก็เลยเออมีการโพสต์ไปประมาณสิบห้าโพสต์เพราะว่าเมื่อคืนเมากรุบกริบไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโพสต์ไป
เออ เออ มันอยู่ในใจของเราด้วยใช่ไหมล่ะ
ประมาณสิบห้าโพสต์ว่าอึดอัดรำคาญเหลือเกินนะคะกับการที่บอกว่าทำหน้าให้ดิฉันหมดไปเป็นแสนเนี่ยดิฉันขอพูดตรงนี้นะคะคุณน้ำหวาน
โอเคเอาเลยหญิง
ดิฉันโบท็อกซ์กับเขาหนึ่งครั้งดิฉันลิปหน้ากับเขาหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
ดิฉันทำหน้าใสกับเขาสองครั้งนะคะ
ค่ะเป็นสี่ครั้ง
ดิฉันฉีดผิวกับเขาสองครั้งค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะคิดเป็นมูลค่าหนึ่งแสนบาทอันนี้ดิฉันก็ไม่ว่าเลยอาจจะเป็นมูลค่าที่คุณหมอตั้งขึ้นก็ก็ไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์ที่จะคิดเป็นมูลค่าได้แต่ถามว่าเขาได้อะไรกลับไปจากดิฉันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะชื่อเสียงแล้วก็ลูกค้าอย่างน้อยๆก็คือชลิดาเนี่ยค่ะเป็นเพื่อนฝูงนี่แหละค่ะที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็น
อ่า อืม
ชลิดาเองแล้วก็คุณครูนะคะ
ใช่เขาได้อะไรไปจากดิฉันบ้าง
ค่ะ
ก่อนที่จะทำหน้าจะต้องไลฟ์สดคู่กับเขาก่อนทุกแมตช์ทั้งช่องทาง TikTok และ Facebook เพื่อโปรโมทคุณหมอเพื่อโปรโมทคลินิก นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ให้เขาฉันได้ทำให้คนในวงการเฟซบุ๊กรู้จักเขาเพราะเขาไม่ได้เล่น Facebook เลยคุณหมอเขาจะดังแค่ในทาง TikTok เข้าใจความหมายไหมคะคุณหมอคนนี้เขาจะดังแค่บน
ค่ะ
TikTok พี่เพชรก็ช่วยโปรโมทเลยเขาบนช่องทาง Facebook นั่นคือสิ่งที่เขาได้ไปจากเรา นะคะแล้วก็ทุกครั้งเวลาเรามีงานอะไรอยากให้เพื่อนเราอยากให้คุณหมอได้ไปออกงานกับเราเพื่อสร้างความโดดเด่นเพื่อให้คนได้รู้จักก็พาไปทุกงานถูกไหมหญิงนะคะหญิงทำหน้ากับเอาพูดความจริงหญิงทำจมูกกับคุณหมอหมดไปเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสองค่ะ
อ่าแต่เราก็ไม่เถียงว่าคุณหมอก็ทำจมูกออกมาดีสี่หมื่นสองใช่ไหมคะคุณครูพี่ไปก็ไปทำหน้ากับคุณหมอหมดประมาณหกหมื่นเนาะ
มาดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็พากัลยาณมิตรสองคนไปทำกับเขา
สิบตะกร้าจากคุณชลชัยใจกลางค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
สวัสดีคุณชลชัยค่ะ
อายกค่ะสิบตะกร้ากับคุณชลชัยค่ะคุณชลชัยสิบตะกร้าครูพี่ไปมาแล้วด้วยนะคะครูพี่ไปก็โอนแล้วเรียบร้อยเอาให้คุณชลชัยและครอบครัวก่อนเลยค่ะสิบตะกร้าช้างต้องได้กินด้วยหลังจากที่เราแถลงการนะคะแล้วคุณหมอก็ด่าดิฉันด้วยคำหยาบคายมากๆเขาคิดเองเออเองว่าดิฉันเนี่ยจะไม่ทำกับเขาเขาเอาดิฉันไปพูดพิงถึงเลอลงเลอรักว่าเขาให้เงินดิฉันไม่ได้รับเงินจากเลอรักสักบาทนะคะแล้วก็มันก็ไม่ผิดที่เน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนไปทำที่สถาบันนั้นก็ต้องได้รับเงินค่ารีวิวถูกไหมหญิง
สวัสดีสามร้อยห้าสิบท่านค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ดิฉันมองว่าหมอบุญเถื่อนเป็นคนที่น่ารักน่าคบคนหนึ่งเป็นคนที่จริงใจคนหนึ่ง
ชลิดามองว่าสนิทกันเลยแหละค่ะตอนนั้นค่ะ
เอ่อทุกคนมองว่าฉันสนิทกับเขามากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่แรงๆเหมือนดิฉันอะไรเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็นึกว่าเขารักเราแบบแม่แบบลูกแบบพี่แบบน้องเข้าใจความหมายไหมหญิง
ค่ะใช่
เราไม่เคยพูดว่าเราไม่จะไม่ทำจมูกเขาถ้า
ก็จริงนะ
ถ้าวันนี้เรากินแอลกอฮอล์สี่แก้วแล้วเขามองว่าเรากินหนักเราก็ไม่โกรธเขาเพราะเราอาจจะเป็นภาพลักษณ์เราอาจจะเป็นสาวปาร์ตี้อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายหญิง
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะติดต่อเราทำจมูกที่ไหนเราก็บอกว่าไม่ทำค่ะแต่เราทำกับหมอบุญเถื่อนเท่านั้น
สวัสดีน้องโชติกาจากเกาหลีด้วยค่ะ
สวัสดีน้องโชติกาจากประเทศเกาหลีค่ะ
ดีไม่ดีหญิงจะได้เจอน้องโชติกาที่เกาหลีนะอ๋อ
เออ นะคะสามารถทำบุญได้นะคะพี่นวัดเราอ่านอยู่นะคะเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็วันนั้นเป็นวันที่เขาโทรมาเขาบอกว่าเขามีปัญหากับลูกน้องเขาเขาไล่ลูกน้องเขาออกเนื่องจากลูกน้องเขาเล่นยาบนคลินิกลูกน้องเขาพาผู้ชายมา
อยากให้แม่กลับมาทำจมูกจากครูพี่ไป
ฟังฟังนะเขาพาพาเขาบอกว่าลูกน้องเขาเนี่ยมีปัญหากับลูกน้องเขาลูกน้องเขามาเล่นยาบนตึกเอาลูกน้องตัวเองมาขายบน TikTok เอาลูกน้องตัวเองมาประจานคงจะอารมณ์เสียเราก็ด้วยความที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะเราก็โทรไปหาเขาเป็นอะไรเป็นอะไรไหนเล่าซิเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราก็คุยกันแล้วเราด้วยความสไตล์เราก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคุยโทรศัพท์นานก็จะลำไยแล้วก็แล้วลาก็ถามเราว่าแล้วเมื่อไหร่แม่จะมาทาอ๋อแม่ยังหยุดเล่าไม่ได้เลยลูกแม่ทำเมื่อพร้อมเราพูดคำนี้กับเขาเสมอ
นี่แหละค่ะก็เป็นการ
แต่ถ้าวันนี้หมอจะทำให้แม่เลยแม่ขึ้นเขียงพรุ่งนี้ได้เลยแม่ไม่จำเป็นต้องงดงดเหล้างดอะไรแต่ด้วยความเป็นห่วงจรรยาบรรณของคุณหมอก็กลัวว่าเราจะเลือดพุ่งเลือดสาดอะไรเงี้ยอ่ะพี่เพชร
ผิดที่ไม่เคลียร์กันจากครูพี่ไปค่ะ
ใช่เพชรก็เลยว่างั้นพี่เพชรขอโทษละกันแล้วที่พี่พี่ยังไม่สามารถไปทำตอนนี้ได้อะไรประมาณเนี้ยพอหลังจากนั้นคืนนะเขาก็ไลฟ์สดฟาดเราเลยบน TikTok ด้วยคำพูดที่หยาบคายมากๆเราขอพูดตรงๆว่าหยาบคายจริงๆน้ำหวานเราอาจจะเป็นคนแรงนะแต่เราเป็นคนไม่หยาบเราพูดตรงๆอีกอย่างเขาเป็นถึงคุณครูเป็นถึงหมอเป็นผู้จบมาแบบสูงมากเป็นผู้ที่มี
อืม ค่ะ
ไอ คิว อี คิว มีมีวุฒิภาวะทุกอย่างแต่คำพูดที่เขาสบถออกมาแต่ละคำมันทำให้เรารู้สึกว่า ฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่จะกลับไปทำกับเธออีกก็เลยตัดสินใจว่างั้นคงจะไม่ได้ร่วมงานกับคุณหมออีกแล้วพี่เพชรก็เลยประกาศทำคลิปว่างั้นหนูคงจะไม่ได้ร่วมงานกับคุณหมอนะคะคงไม่ได้ผ่าตัดกับคุณหมออีกแล้วเพราะว่าหนูกลัวว่าถ้าหนูกลับไปรอบนี้อยู่ดีหมอเอาฟอร์มาลินฉีดให้กูขึ้นมาทำยังไงเพราะว่าปากนางร้ายขนาดนั้นถูกปะเขาหยาบคายสักขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคงั้นพี่เพชร
ใช่ ค่ะ ความเชื่อใจไม่มีแล้วทำให้เราบั่นทอนแล้วค่ะ
ใช่ไม่เหลือความเชื่อใจอะไรให้เขาแล้วทำให้เราอีกอย่างเราเป็นแม่เขาเขาเรียกเราว่าแม่ทุกคำไงเขาจะความหมายไม่หญิงเขาคิด่ไปเองเขาไปโนไปเองอีกอย่างเราเข้าใจว่าเขากำลังประสบปัญหาเรื่องของการเงินอยู่เนาะหลังจากที่เขาไม่ไม่ว่าเขาจะฝากให้พี่ตองช่วยโปรโมทฝากให้หญิงช่วยโปรโมทฝากให้เราช่วยโปรโมทว่าคลินิกเขาเป็นคลินิกที่แบบไม่ได้แบบ
ค่ะ ใช ค่ะ สวัสดีคุณเติกตาค่ะ
พูดง่ายคลินิกนางไม่ได้เป็นคลินิกที่ทำการตลาดนะหญิงเข้าใจปะชีก็พูดเองใน
ค่ะ
story พี่เพชรเข้าไปดูตอนนี้ได้เลยนะคะว่าที่เขาเข้ามาหาเพชรเพราะเขาต้องการแสงโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะ
ไม่ต้องเอ่อจะยิงแอดค่ะ
ใช่ไม่ต้องจ้างยิง ad อีเพชรเป็นเหยื่อโง่ๆแค่เข้าไปหามันด้วยความจริงใจคนอย่างอีเพชรเข้าไปหามันง่ายมากแค่จริงใจกับมันแล้วก็หลอกมันให้มันโปรโมทฟรีๆเขาก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วเนาะใน story มันมีหลักฐานอยู่นั้นแล้วนะพี่เพชรขอไม่พูดอะไรเยอะ
ค่ะ
แต่พี่เพชรจะมาแถลงวันนี้พี่เพชรก็จะพูดอย่างนี้ว่าเอ่อฟาดงูก็ฟาดให้พ้นคอจะเหวี่ยงใครจะด่าใครก็ให้มันพ้นตัวเองพี่พูดแค่นี้นะคะเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ประวัติของเขามีคน inbox เล่าประวัติให้เขาเราฟังเยอะมากแต่ว่าเราแค่ไม่พูดไม่พูดดีกว่าเราขออนุญาตเก็บ
เราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
เราโตแล้วคือเพราะถ้าเราพูดอะหน้าที่การงานเขาเอามาแลกกับเรามันไม่คุ้มกันหรอกค่ะคุณมีหน้าที่เป็นหมอคุณมีหน้าที่ให้ความสวยงามความความน่าเชื่อถือกับลูกค้า ถูกไหมหญิง
งานหัดใช่ค่ะ
ถ้าเราทำร้ายคุณอะคุณจะไม่มีวิชาชีพนี้เลยอยู่เลยนะพฤติกรรมส่วนตัวหลายๆอย่างของคุณที่เรารู้เราเองก็ไม่พูดเข้าใจความหมายไหมหญิงเราเลือกที่จะไม่พูดเพราะเรามองว่านางเป็นลูกอะไรช่วยเหลือก็ได้ดิฉันก็ช่วยเหลือในที่ทางฉันก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วถ้าการที่คุณมองว่าผ่านการที่คุณลิปหน้าให้ดิฉันหนึ่งครั้งโบท็อกให้ดิฉันหนึ่งครั้งฉีดฝีปากให้ดิฉันหนึ่งครั้งแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียเครดิตทางอะไรนั้นดิฉันก็ขอโทษวันนี้ไม่ได้มาเพื่อด่านางเลยหญิง
โอ้ยคิดเยอะมากจากครูพี่ไปค่ะ
ใช่วันนี้ไม่ได้มาเพื่อด่านางเลยมาเพื่อขอโทษนะคะขอโทษหมอบุญเถื่อนค่ะขอพูดชื่อตรงนี้เลยนะคะดิฉันขอโทษแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ฉันสวยสวยขึ้นนิดนึงถึงแม้ว่าจะไม่สวยขึ้นมากที่สุดก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากถือซะว่าวันนี้เราหมดสิ้น
ค่ะ รู้จักหมอพระพิเพชร
ใช่ถือซะว่าวันนี้เราหมดหมดเวรหมดกรรมต่อกัน
ใจเย็นๆสติค่ะสวัสดีแม่ตองค่ะ
เนาะ ขอให้เราหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะคุณหมอวันนี้ไม่มีคำด่าแม้แต่คำเดียวออกจากปากดิฉันเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจมาแล้วว่าวันนี้จะมารับบทนางเอกนะก็จะเป็นนางเอกให้ดีที่สุดวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยไลฟ์สดนี้ขอบคุณคุณหมอที่เมตตาเพชรฉีดหน้าให้เพชรขอบคุณคุณหมอที่เป็นคนน่ารักกับเพชรในช่วงเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณที่พูดทุกอย่างออกมาหมดแล้วโดยที่เพชรไม่ต้องพูดอะไรต่อนะว่าเพชรควรจะกลับไปหาคุณหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยลึกๆหมออาจจะรักเพชรแหละแต่หมอพลาดเองที่ด่าเพชรไงแล้วเพชรก็กลับโกรธจริงว่าเพชรรับไม่ได้จริงในชีวิตนี้เกิดมาสี่สิบปีเป็นคนแรงก็จริง
ค่ะ โทรคุยกันจบจากครูพี่ไป
ใช่ในชีวิตนี้เกิดมาเป็นคนแรงนะคะแต่ไม่ใช่คนหยาบคายค่ะเพชรเกิดมาเป็นคนแรงอันนี้ยอมรับว่าจริงค่ะแต่ไม่ใช่คนหยาบเพชรทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะถึงเพชรจะไม่ได้เรียนสูงเหมือนคุณหมอถึงเพชรจะไม่มีหน้าที่การงานทางสังคมที่ให้คนต้องยอมรับก็ตามแต่
รู้จักหมอก็เพราะแม่นี่แหละจากคุณเก็บ
ใช่
กิฟเว่นบาบาบูค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเพชรไม่ต้องการทะเลาะกับใครเพชรไม่ต้องการหยาบคายใส่ใครนะคะถ้าคุณหมอมีโอกาสได้ดูย้อนหลังเพชรขอโทษค่ะแต่รู้ว่าหมอไม่จบหรอกเดี๋ยวคืนนี้หมอก็ไลฟ์สดด่าเพชรอีกใน TikTok
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ส่งข้อความมาแล้วว่า อ่าแม่คะหนูเตรียมฟ้องค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เก็บหลักฐานไว้ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขอโทษจริง ๆ ค่ะนะคะ อีกอย่างที่บอกว่ามึงสัญญากับกูไม่มีสัจจะตอลงตอแหลเอาจริงๆคำว่าสัญญาเราไม่ได้มีสัญญา paper กันเนาะเป็นสัญญาทางใจนะเป็นสัญญาทางคำพูดนะคะดิฉันคิดว่าสิ่งที่คุณได้กับสิ่งที่ฉันให้คุณไปมัน fair enough กันแล้วค่ะฟ้องได้เลยค่ะเพราะคุณหมอเองก็มีคดีเยอะอยู่แล้วเนาะก็เจอกันได้ไม่เป็นไรพี่เพชรไม่โกรธเลยค่ะถ้าเกิดการอธิบายของดิฉันมันทำให้ให้คุณมองว่ามันเป็นการทำร้ายคุณก็โอเคเลยค่ะโอเคค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอ่าพี่เพชรก็ได้แถลงการเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาป้อนน้องช้างนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่เพชรได้ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะไม่มีอะไรเลยไลฟ์สดนี้มาเพื่อขอโทษและก็ขอบคุณค่ะเก็บ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
save ไว้ด้วยนะคะเก็บคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะพี่เพชรจะลบหลังจากที่ไลฟ์สดจบลงแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
YouTube คงเอาไปลงเดี๋ยว TikTok คง
ใช่ค่ะ
cap ไปลงเดี๋ยวจ๊อกจ๊อกคง cap ไปลงนะคะก็ไม่เป็นไรเลยเอาไว้เป็นหลักฐานมัดตัวพี่เพชรเองหรือว่าเอาไว้เป็นหลักไปคุยกันในชั้นศาลนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะคะไปกันต่อค่ะ
อ่าโอเคค่ะศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก สี่ สอง